สวัสดีจ้า รายงานข่าวสาวปอพราน จากครัวครูออ นี่ มาถึง การมักผง ผงผงหมูสะเต๊ะ นี่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จในการทำหมูสะเต๊ะก็น่าจะสำเร็จประมาณนั่นเนาะ นี่ โอ้ยากแท้ๆแกเอ้ยยากก็คือยากตรงสไลด์หมู แต่ก็อะลองดูทำมาแล้วแหละทำมาแล้วทำมาแล้ว หมูก็ตอนม่อนเมี่ยน แต่ว่าหลังจากที่เอาหมูไปแช่มันแข็ง เวลาสไลด์นี่มันก็จะเอ่อจะได้เนื้อหมูที่มันไม่กระต้อนม่อนแม่น หมูทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเอ่อเอ่อผงมักเนี่ยก็จะใช้ประมาณสองซองสองซอง แล้วก็อ่ากะทินี่ก็จะใช้ประมาณซองละหกสิบมิลลิมิลลิลิตรเนาะเอออ่ะก็ประมาณร้อยกว่าร้อยยี่สิบแต่ครูออก็จะใช้เอ่อกะทิค่อนข้างเพิ่มเล็กน้อย เพื่อให้มัน มันมีน้ำผงสะเต๊ะมันมีมันจะได้เข้าไปข้างในมากๆหน่อยเนาะก็แช่ไว้ประมาณเขาเขียนไว้ในซองหนึ่งชั่วโมง แต่ครูออว่า แช่ในตู้เย็นสักสักคืนหนึ่งเถอะไปเคยเคยทำเคยแช่ไว้หนึ่งคืนที่แช่ไว้เพราะว่าไม่ไม่มีเวลาเสียบไม้ไม้เสียบไม่มี ตอนนี้มีไม้เสียบซื้อมาเอ่อไม้เสียบที่ซื้อมานี่ก็ซื้อมาจากร้านโกเอเชียหรือว่าร้านเอเชียเนาะนี่เขามีขายจ้ะมีขายมีขายเราก็เอามาได้เวลาเสียบก็จวดจาดกันไปเลยทำไมมีสองสองแบบ แบบแรกนี่ก็คือ พยายามหั่นเอาเอ่อชิ้นหมูกระต้นม่อนแม่นเนี่ยออกไป ก็เหลือไว้แต่ให้มันมีความสวยงาม คนกินก็จะได้รู้สึกดีๆหน่อยเนาะ <laughs> รสชาติก็อันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าอีส่วนกระต้อนม่อนแม่นนี่ที่มันเศษเนื้อข้าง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 เขียง <laughs> ไม่มีเขียงดอกอืมก็จะด่วนทิ้ง ก็เอามา ใช้ผงหมักนี่แหละหมักเข้าไป แล้วก็อันไหนเสียบได้ก็เสียบเสียบไม่ได้ก็ทิ้งไป แล้วก็เอาย่าง เวลาย่างนี่มันก็กินได้หมดแหละแกเอ้ยเนาะมันก็เพียงแต่เป็น เนื้อหมูมันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน มันเป็นต่อนกระตอนม่อนแม่น เนาะ อันนี้ก็รายงานข่าวสาวปอพานแล้วก็จากครัวครูออนี่แหละก็อยากจะ บอกเล่าถึงความสุขที่ที่ทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อ แบ่งปันอาหารไทยให้กับเพื่อนๆชาวเยอรมัน เพื่อนคนไทยด้วยนะ แล้วก็เวลาไปจัดปาร์ตี้ปอเปียะ ก็จะนำหมูสะเต๊ะไปกินคนละไม้สองไม้ก็ก็ว่ากันไปเนาะอืม ก็แซ่บดี เป็นการ แบ่งปันการให้ ที่มัน เบาสบาย ให้โดยไม่คิดอะไรละแกเอ้ย ให้โดยการอยากให้ ให้โดยการอยากให้ <laughs> ให้แล้วสบายๆขอให้เอ่ออะไรที่มันนักๆอยู่ในใจเราก็เออไปกับสิ่งที่อย่างเงี้ยนะเป็นการให้ในต่างแดนวัดก็มีไปวัดก็ได้แต่ก็มันก็ไกลเนาะ มีโอกาสเราก็ไปวัดถ้าไม่มีโอกาสเราก็วัดใจเราอยู่กับบ้านนี่แหละ วัดด้วยอาหารการกินแล้วก็ให้คนที่เขา เอ่อยินดีที่จะกินของเราด้วยฝรั่งนี่ไปให้สุ่มสี่สุ่มห้านี่ก็จะว่าเรา ดูถูกเขานะวัฒนธรรมเขานี่เขาจะไม่ ไม่งั้นถ้ารู้จักกันถ้าอะไรกันก็ก็เชิญเป็นเรื่องเป็นราว กินเป็นเรื่องเป็นไทยนี่แหละแกเอ่ยเนาะเออเพราะฉะนั้น อ่าก็เรียนรู้วัฒนธรรมกันทั้งเขาทั้งเราไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด ถูกนั่นแหละเนาะถูกของแต่ละชาติแต่ละภาษา ของแต่ละคน แต่ว่าถ้าจะให้ถูกจริงๆก็ ถูกตามหลักศีลธรรมนั่นแหละเนาะ การให้ ทำให้เบาสบาย ฉะนั้น <laughs> มาตามมากับสาวปอพราน มาดูว่า ชีวิต ที่ อยู่คนเดียว คือจะว่าจริงๆกับสามีเสียชีวิตอะเนาะ เสียชีวิตไปปีกว่าๆช่วงเวลานั่นก็คือ ทำอาหารดูแลครอบครัว ฝึกทำอาหารเป็นครูมาไม่เคยทำอาหาร ก็มาฝึกแล้วก็ทำให้ครอบครัวทำเต็มที่แล้ว สามีก็จากไปแล้ว ตอนนี้ก็ เป็น สิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะทำอยากจะเรียนรู้อยากจะรู้จัก ชีวิตของพวกฝรั่งเขาอยู่ยังไงกินยังไง <laughs> เราก็เลยต้องเอาสิ่งที่เราเป็นยังไงเป็นแบบไหน ไปแบ่งปัน แล้วเราก็จะได้เห็นความจริง มันก็มีเท่านี้แหละชีวิตเนาะ รายงานข่าวสาวปอพรานจบ สวัสดีจ้า